ทุกคนคะเปลี่ยนแผนค่ะไปโรงพยาบาลขายมาหายใจไม่ออกมาเอาดีๆ
พูดจริง
อ้าวจบไปโรงพยาบาล อาไปต้าโบกเร็ว
ไม่น่ากินเลยอะ
hospital บอกเขา hospital หน่อยก็ hospital ตรง hospital นึงอ่ะ
ปลาหมึก
อ๋อมึงแพ้ปลาหมึกแน่เลยมึงอย่ามาตุยที่นี่นะจ๊ะไม่ใช่บ้านเกิดนะคะ อ่ะมึงจำได้มึงก็เดินหาไปสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอสัตว์เดินหาไปดิหนูไม่ใช่แล้วค่ะมันคนละโซนแล้วค่ะกูจำได้เลย
มีแล้ว
ที่ว่าเขาห้ามกินไข่
แล้วไปตัดรู้ได้ไงว่าเขาย้ายร้าน
แล้วมึงแดกไข่ได้หรอมึงจะมากินร้านแล้วมึงกินไข่ได้หรอก็มาอยู่ฝั่งนั้นไม่มีก็ต้องย้ายดิตลาดปลาพ่อมึงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่การเดินทางมาปุ๊บใช่สะพานนั้นปะวะ
นู่น
นี่ก็ใช่เหมือนกันเว้ยแต่ว่ามัน อ๋อหรือว่านี้มันมาที่นี่เลย
เออ
เออคงไม่ต้องเดินเนาะคือแบบมาเลยอ่ะงั้นก็ถึงแล้วทางนั้นถึงแล้ว ทุกคนคะ คลิปนี้เราจะมาทำ vlog อยู่เกาหลีนะคะ เออคลิปนี้ทำกี่วันดีวันสองวันแล้วกันนะทุกคนมาดูว่าวันสองวันนี้ทำอะไรกันบ้างเพราะว่าเราต้องศัลยกรรมก่อนทุกคนนะเราก็ทำอะไรได้ไม่เยอะนะคะได้กินเที่ยวอะไรเงี้ยแค่สองวันทุกคนซึ่งนี้อยู่ที่พักนะคะกำลังจะไปหาอะไรกินค่ะตอนนี้เย็นมากๆแล้วนะคะบอกเลยว่าร้านเนี้ยคนเกาหลีเองบอกเลยว่าคนที่มากังนัมและอยากกินปิ้งย่างหมูที่มันอร่อยที่สุดเนี่ยต้องร้านนี้เท่านั้นอ่ะไปค่ะคือเกาหลีเนี่ยเอาจริงนะตอนมาก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะหนาวมากหนาวน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่เตรียมมาก็คือเศษผ้าทั้งหลายที่เอามาเป็นชุดแต่ละชุดโดยมันเลือกมาไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าบ้างผ้าบางบ้างผ้าเหลือบ้างก็คือมีแต่เศษผ้าไม่มีอะไรกันหนาวเลยแต่ถามว่าหนาวไหมก็ต้องพูดตรงว่าหนาวมาก
L ไม่ใช่
เฮ้ย
คน พี่บอกว่าคน
ทุกคนคะหนาวมากดูชุดนี่เจ็ดองศาใดๆไม่มีฮีเทคแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะก็ ทุกคนค่ะก็คือว่ามันจะอยู่ตรงโซนแบบว่ากังนัมซิตี้เลยค่ะคือถ้าง่ายๆคือฟลุ๊คพักที่โรงแรมเดี๋ยวเรียกว่าไซโฮเทลใช่ป่ะคะออกจากโรงแรมมาเลี้ยวขวามาตรงไปอะค่ะไปทางโรงพยาบาลศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่คนเยอะและอร่อยมากเพราะหมูนุ่มที่สุดเพราะตรงนี้มีร้านเดียวก็เลยนุ่มสุด ฟังนะเจ็บเท้ามากโอ้ย ต่างหูก็ใหญ่มากโอ้ยทุกคนคะส่งคำล่ำลือค่ะคิวเต็มหน้าร้านเลยอ่ะ ที่นั่งคือนี่คิวหมดเลยเหรอเกือบยี่สิบคนได้ทุกคน
สตรี
ยิ่งเย็นก็ยิ่งหนาวแม่ ทุกคนคะสรุปก็คืออดกินค่ะเพราะว่ามันแบบสิบยี่สิบคิวแล้วไม่มีใครรอเลยอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินร้านไหนเพราะร้านนั้นคือทุกคนบอกว่าร้านนั้นคือร้านที่แบบอร่อยที่สุด <laughs> จะกินอะไรอ่ะ เออ อ่ะมึงจำได้มึงก็เดินหาไปสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอสัตว์เดินหาไปดิ หนูไม่ใช่แล้วค่ะมันคนละโซนแล้วค่ะพุ่งตรง
ร้านร้านหายไปแล้วเขาย้ายร้านไปคงเฮียเวอร์
ก็มาอยู่ฝั่งนั้น
ไม่ใช่ไง
เออไม่ใช่อีกกูจำได้เลย
ก็มีแล้ว
ที่ว่าเขาห้ามกินไข่
แล้วไปตรัสรู้ได้ไงว่าเขาย้ายร้าน
แล้วมึงแดกไข่ได้เหรอมึงจะมากินร้านแล้วมึงกินไข่ได้เหรอ ก็มาอยู่ฝั่งนั้นไม่มีก็ต้องย้ายดิตลาดปลาพ่อมึงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อ่ะอ่ะอ่ะเอาไง อ่ะไปไปเข้าดิเข้าก็เข้า จะชนกูอยู่แล้วเนี่ยดูดิทุกคนครับไม่มีภาษาอังกฤษเลยแล้วก็ไม่มีรูปด้วย เอาไง อุ้ยนี่ร้านก็ดูน่ากินนะดูดิคึกคักอยู่แล้วอาหารเกาหลีเคยปะสั่งหนึ่งอย่างอ่ะเครื่องเคียงยี่สิบอย่างอันนี้
ไม่ไม่อันเนี้ยมันนี่ไงปลาหมึกอยู่นี่
อ่า อ่า เลยคอมเมนต์ไม่จริงละโกหกละถ้านึกเนี่ยโกหกละ
And do you like spicy or
เอ่อ little bit little bit spicy แล้วก็ one ที่เธอจะเอานั้นไง
เราเพิ่มเติมก่อนมาได้เราถ่าย
อุ้ย
ฟังนะอยากจะเข้าแต่รับประทานไม่เป็น คืออันเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้เขาให้คลุกคลุกคลุก กินกับใบใบนี้แล้วก็ใส่อันนี้ เสร็จปุ๊บก็คลุกกับมายองเนส นั่นแหละ แล้วก็อยู่ก็มีปลาโผล่มาหนึ่งตัว สองตัว ไม่รู้ว่าคืออะไร เอาเป็นว่าขออีทอีทก่อนนะคะทุกคนขออีทอีทก่อนนะ เรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วตอนนี้คือมานั่งงงกันอยู่ว่าเอ๊ะราคามันเท่าไหร่คือของมันดูดีมากอย่างละสามร้อยจะใช่หรอมันต้องเป็นพันสองพันแล้วแต่ฟุกก็ดูจากร้านอะหมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าร้านไม่ดีนะหมายถึงว่าดูจากร้านแล้วเจ้าของร้านอะทำเงินเองกับคุณแม่สองคนไม่มีพนักงานแล้วส่วนคนที่มากินเนี่ยเป็นคนพื้นที่หมดฟุกว่าราคาน่าจะแบบว่าเป็นราคาของคนที่เนี่ยปกติทั่วไปมือนี้นะ ไม่เกินพันห้า
มันน่ะ
ห้าพัน
งั้นมาเราดูกันจบ
ทุกคนคะสรุปแล้วนะคะประมาณแปดร้อยบาทเองถูกมากวันนี้หมดแค่นี้นะวันนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนเพราะวันนี้มันเหนื่อยมากแล้วมันทำหลายอย่างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มพรุ่งนี้จะพา vlog ทั้งวันค่ะ ทุกคนคะถึงห้องพักแล้วนะคะแล้วเอ่อแวะซียูซื้อมาม่าเผ็ดมาซื้อยาสระผมซื้ออะไรมานะคะก็เท่านี้สำหรับวันนี้ทุกคนก็น้อยแต่มากแล้วจะก็ high fashion พรุ่งนี้เจอกันจัดเต็มแน่นอนบอกเลยพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนถึงสามชุดสู้เพื่อความสวยโอเคเจอกันพรุ่งนี้เริ่ม makeup check นะคะ รองพื้นนะคะชิเชโดรุ่น Glow ค่ะสีสามสี่ศูนย์โอ๊กนะคะคอนซีลเลอร์นะคะทา Shape Tape ค่ะ shading ของฮูดะนะคะ Blush On Cream นะฮะของไคลี่ค่ะ แป้งฝุ่นสีเข้มทั่วกรอบหน้านะคะ บูเต้ค่ะทุกคนคะ shading วันนี้ใช้ของเบนไนนะคะ เขียนคิ้วนะคะของคอนลุคค่ะ แต่งตานะคะ palette ของ Makeup by Mario นะคะ ชื่อรุ่นว่า Master Matte ค่ะ ใต้ตาพุ่งนะคะ Caron Beauty ค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นตลับ tester ที่ได้มาใหม่นะคะ ก่อนบินเขาเพิ่งส่งมาให้ ตลกอ่ะ ไม่มีของจริงใช้ มีแต่ tester ใช้ นี่ ปัดแก้มนะคะ Dior ค่ะ เบอร์หนึ่งนะคะ ปัดมัสคาร่านะคะ L'Oreal นะคะ Lash Paradise ค่ะ Finish Look ค่ะ อีอีเขียนขอบปากของเมลินดา แล้วก็ลิปกลอสของฟลุ๊คเองนะคะ ลุควันนี้ก็จะประมาณนี้ ใครบอกว่าแป้ง Caron Beauty ใช้หน้าหนาวไม่ได้ใช้แบบคนหน้าแห้งไม่ได้จะบอกค่ะที่นี่ลบหกองศาคือ ไม่มีความแห้งเลยค่ะ แบบสวยมาก แต่หมดอยู่นะคะไม่มีขาย เรียบร้อยค่ะทุกคน ทุกคนนะคะเรากำลังจะไปตลาดปลากันนะคะทุกคนอยากไปมากเห็นคนไปแล้วอยากไปมากเพราะว่าอะไรปะเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีเลยก็คือหลายคนคิดว่าการมาเกาหลีเนี่ยต้องมามยองดงมาฮงแดมาอะไรเงี้ยจะบอกว่าตลาดปลาเป็นหนึ่ง ที่ที่ทุกคนควรต้องมาเพราะว่า มันใหญ่มากแล้วปลาเยอะมากเป็นปลาหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็แบบเคยทำให้เรากินเลยตรงนั้นเลยนะคะซึ่งมันเป็นตลาดที่คนเกาหลีเนี่ยชอบไปซื้อของมาจับจ่ายเพื่อเอามาทำอาหารที่บ้านนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวเดี๋ยวก็คือกินที่ตรงนั้นได้เลย เนี่ย
เข้าไปกินเถอะ
ง่ายเนี่ยเขาบอกเป็นอย่างนี้การเดินทางมาปุ๊บใช่สะพานนั้นปะวะ ไหน
นู่น
คือนี่ก็ใช่เหมือนกันเว้ยแต่ว่ามัน อ๋อหรือว่าอันนี้มันมาที่นี่เลย
เออ
เออคงไม่ต้องเดินเนาะคือแบบมาเลยอ่ะงั้นก็ถึงแล้วทางนั้นถึงแล้ว
ว้าว
เฮ้ยแล้วแล้วร้านไหนดีอ่ะแต่มันก็สดทุกร้านแหละแต่ว่าเราเลือกไม่เป็นอ่ะ คือตอนนี้กำลังหาป้าคนในคลิปอยู่คือไปดูคลิปมามีคนมาแล้วจำหน้าป้าได้แต่พอมาถึงมีจริงอ่ะทุกร้านป้าหน้าเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเราจะเข้าทานสเลดแล้วพิมพ์ว่าร้านไหนอร่อยแล้วไปถามเขา
เอาเขาต้องบอกเราตัวเองเลย
เออ ก็ถามเล่นๆไม่มีอะไร
หน้าเขาดูเหวี่ยงนะ เห็นไหมล่ะ
ไอ้
ละ
เอาล่ะเอาล่ะ
เธอเลือกเลย
อ๋อ
십만 오천 원.
สิบโล
กี่ลกี่วอนแสนวอนก็ประมาณสองพันนิดๆ
ฟรี อ๋อเขาแถมให้
เอาร้านนี้เหรอตัวปลอมตัวจริงอ่ะ
นี่คือทำหน้าดียัง
When I wake up, I feel cozy, yeah.
นี่ไงเขาแถมให้
เอาแค่นี้ใช่ปะ
ซาซิมิซาซิมิ
사시미, 어, 사시미.
คือกระเทยก็พูดไม่เป็นนะแต่ก็อยากพูด
ไม่อีแม่เขาพูดอังกฤษไม่ได้ด้วย
แล้วเราพูดไทยด้วยประเด็นอะอา fish fish ซาซิมินู่นเหรอ อ่าซาซิมิ
นี่รวมๆ
เอาหกหกหมื่นก็ถูกแล้วมั้งเอาแบบเอารวมๆอ่ะ แล้วก็อะไรแทนแซลมอนอ่ะ
โอเค
เรียบร้อย
สามหมื่นวอนเท่าไหร่
ไปไหนต่อ
แล้วก็ follow me โอป้าโอป้าโอป้า
พี่เรียกเขาพี่แล้วเขารุ่นพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ไปกับใคร follow follow you ให้เขาเถียงก่อนเราจะต้องไปตรงไหน โอเค follow you โอเคโอเคเหมือนในตัวอย่างเป๊ะเขาบอกเลยว่าเราเลือกเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาพาเราไปเขาจะพูดคำว่า follow me follow me เราก็เดินตามเขาไปเพื่อไปรอกินนะคะแล้วก็มันจะมีสองราคาคือถ้าเราไปเราไปเจอร้านที่เป็นเต็นท์เนี่ยแปลว่าราคาจะถูกหน่อยมันจะมีแบบเต็นท์ก็แบบเป็นห้องมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะไปตรงไหนนะคะ โอเคโอเคโอเค เจ้าของร้านชื่อเจนนี่
ไม่ใช่
Time to make love. Promise you I'm not wasting time.
아, no menu.
ไม่มีเมนู
Restaurant no menu.
อ๋อ
여기 라면, steam egg,
อ๋อนั่นมัน
อ๋อนี่คือสั่งแยก
เหมือนกันหมด
네.
คนค่ะคืออยากกินมากๆแล้วว่าแบบคือมันสดมากที่ไทยจะมีตลาดปลาแบบนี้นะแบบเลือกๆแล้วขึ้นมารออ่ะ
มาละกัน
แกน่ากินเกิน
อันนี้ไม่อยู่
อินมาลุอ้วยมากอ่ะเหมือนตกมาจากทะเลแล้วกินเลยอ่ะ
โนโนยังยิง
อืม นอยังยิง
เขาบอกว่าเอาเนี้ยมาติดตรงตรงปากมันจะดูดไงลองดิ
ไม่เอาเลย
ลองอยู่เฉยๆถ้าอยู่เฉย
อุ้ยมัน มันไม่เอาโอ๊ย
ๆมันไม่มีแล้ว
คือแบบมันดีเกินอ่ะคือมันสดมากอ่ะ
Don't you love when we take our time?
โอ้โหหอยเว้ย
เป็นไงบ้างเจออาหารทะเลแบบฉ่ำๆอิ่วกันนะอิ่วปลาหมึกขายไม่ออกปลาขายดี
ปลาหมึกกินไปเยอะแล้ว
ปลาหมึกซื้อมาหกตัวกินไปห้ากินไปครึ่งตัวละ มันอิ่วอ่ะมากินอาหารทะเลเยอะแล้วมันมันอิ่วอ่ะมันแบบมันอิ่วอิ่วคือแบบอื้ออย่างเงี้ยอิ่ว มันเย็นบริการอาหารน่าจะมีนะพี่ต้า โอ้ยอยากชิมอ่ะไอ้เหี้ย หืม หวานมาก ปูอร่อยมาก อืม
ไม่อยู่เนี่ยเอา
เธอไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่แบบคบกันแรกๆเข้าใจป่ะมันนานแล้วอะ ทำอะไรได้ก็ทำมันเอง
ทุกคนดูหน้ามันดิ
เห็นแล้วในนั้นอะ
เห็นเป็นอะไรแดงๆเต็มเลยเนี่ยมึงแพ้อาหารทะเลแน่เลยมัน
น้องมาแพ้ตอนโตอะ
ปากขอบปากแดงเหมือนเหมือนพวกแพ้กุ้งแพ้อะไรเงี้ยกินแล้วขึ้นเป็นผื่นๆอ่ะอุ้ยเห็นชัดมาก ทุกคนคะเปลี่ยนแผนค่ะตอนแรกก็จะไปเดินตลาดหาตลาดคนเดินก่อนมีตลาดคนเดินเปิดใหม่แต่เรายังไม่รู้ชื่อก็เลยไม่ได้ไปสรุปคืออะไรวะไปโรงพยาบาลขายมาหายใจไม่ออกมาเอาดีๆอ้าวจบไปโรงพยาบาล
พูดจริงๆ
อาไปต้าโบกเร็ว
ไม่น่ากินเลยอ่ะ
hospital บอกเขา hospital ไหนก็ hospital ตอน hospital นึงอ่ะ
ปลาหมึก
อ๋อมึงแพ้ปลาหมึกแน่เลย
ที่นี่ไม่มี
อีปลาหมึกอันเนี้ย ไม่มีอะไร เออมึงอย่ามาตุยที่นี่นะจ๊ะไม่ใช่บ้านเกิดนะคะ
ดีแล้วอยากตายมาที
จบ ถ้าโรงแรมต้องเปิดรูปป่ะถ้าโรงแรมอ่ะ
กี้มาร้านขายยาตรงนี้แล้วค่ะแต่ลืมกดถ่าย
ซื้อยามาแล้วนะคะแล้วก็รอกินตอนนอนเขาให้กินตอนนอนใช่ป่ะก่อนนอน
กูละหนึ่งเม็ด
แต่ว่าไม่เป็นไรแล้วตอนแรกก็น่าจะ panic อะคือว่าเมื่อคือเราคิดที่ panic เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยด้วยแบบว่ากลัวแบบต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเป็นอะไรก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาก็เลยแบบเวียนหัวแล้วก็หูหูดับไปแป๊บนึงแต่หายแล้วแล้วก็ดีขึ้นแล้วด้วย
อันนี้เราก็เปลี่ยนที่แล้วเนาะ
คือมันไม่มีอ่ะทรงซูดงอะไรสักอย่างนึง
เหมือนเขาพามาจอดที่ไหนไม่รู้อ่ะ
เออก็เลยงั้นกลับไปฮงแดดีกว่าจะแบบว่าถือว่า safe ดิไอซงซูดงเนี่ยมันเป็นย่านใหม่ที่ว่าเกาหลีฮิตมากมันไม่ใช่เหมือนเมียงดงเหมือนฮงแดที่แบบมี
ไปตายดังเดิม
street food อะไรเงี้ยแต่มันเป็น feel แบบว่าเป็น shop Dior เป็นร้านคาเฟ่ไปอะไรอย่างนั้นอ่ะเออจะคนละ feel ต้องไปกลางวันฮงแดแบบที่ไม่เคยมาตรงเนี้ยเฮ้ยร้านนี้ที่เคยมา
เออจอดอะ เราไปเริ่มต้นจากนู้นไหมแล้วค่อยเดินกลับมา
อย่าเริ่มไกลเลย อะไรปิ้งย่างอยู่ไหนก่อนฮะ
ไม่รองเท้า
เข้าไหมเข้าแอปแอปปะ
หนาวไหน
ถ่ายได
ทุกค้นตลกมาไอ้มันลองรองเท้าใส่เบอร์หกเบอร์เจ็ดกระเทยเบอร์เก้า เป๊ะ พอดีเป๊ะมัน คือมันใส่กับพวกกางเกงยีนอะไรเงี้ยมันดูเป็นผู้หญิงน่ารักอ่ะ
กินได้ เดินไปเต้นนี่เดินไปข้างหน้าเต้นนึกอย่าง
พอปน่ารักมากแต่มันไม่เหมาะกับเธอเลยอ่ะอ้าว
จริง
สามพัน
ตัว เขาบอกว่าประมาณสอง
อุ้ยนอนเฟก
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
ชอบพวกร้านทุกร้านเขาที่เป็นร้านแบบให้จ่ายเงินอะไรเงี้ยคือเขาจะเอาผลงานทุกคนหรือร้านติ๊กเกอร์เงี้ยก็เอาติ๊กเกอร์คนจริงๆอ่ะมาแปะให้หมดอันนี้คือเอาผลงานแบบ มาแปะให้หมดเป็นตกแต่งร้านนะแล้วมันสวยดีอ่ะ
널 보는 순간 이해가 됐어.
매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
ต้องบอกว่าแบรนด์เนี้ย Too Cool for School ใช่ป่ะเป็นแบรนด์ที่แบบ shading ที่ดังของเกาหลีเลยแบบว่าส่วนใหญ่คนใช้กันเพราะว่าเขาจะดังเรื่อง shading มากทุกคนคะเดี๋ยวจะให้เขาสาธิตการทำ
มันนะ
dolly eye แบบคนเกาหลีให้ดูอ่ามาดูอ่าลงอันนี้ก่อน
อ่ะ อ่ามาเลยดูดิ
มาเลย step two อ๋อเราแค่ตรงหัวมาถึงกลางเสร็จ
อ่า <laughs> เสร็จที
step three step three โอ้
อ่า
ย
มันขอบคุณดิขอบคุณเขาดิ
ฮาจิมิเกะ
감사합니 다
คังซามิดา เหมือนคนจีนปะ
ฮงแดหนาวมากเลยอ่ะ มันได้เสื้อไปหนึ่งตัวนะคะเมื่อกี้เจ็ดพัน
พูดจับรอดแล้ว
อ๋อเหรอเมื่อกี้พูดแล้วเหรออ๋อไม่รู้
พูดจับรอดแล้ว เข้าไปดูไหม
ไม่เอาอยากกินโอริโออ่ะ ที่นี่เนาะ
เงินเท่านั้นที่น็อกเอเวอริตินธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้ฉันได้โบยบินขับพอเช่และมันฟินฟินฟิน
เดิน
เลยครับเป็ดเทที่ที่มีแต่ตีน
ดูดิขอจำหน่อยได้ปะ
เนี่ยน้ำตาลองกินเนี่ย
อ๋อไม่เอาไม่เอา ทุกคนหาโอริโอไม่ได้เลยอ่ะมันจะมีเมนูนึงเป็นโอริโอร้อนเนาะ
มันไม่ขายแล้วที่นี่เขา
ที่กัดไปแล้วมันจะร้อนอ่ะอันนี้ถือให้ไอ้เหี้ยมันเฉยๆผมกินไม่เป็น
너는 요즘 어때? 하루 중에 가장 생각나는 사람이 누구야? 일을 하다가도 길을 걷다가도.
ทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะแปะรูปหนึ่งไว้ให้เกาหลีรู้ว่าฟลุ๊ค กะล่อนมาเยือนนะคะ อุ้ยแล้วเราเป็นสายฝอคนเดียวเดี๋ยวมีแต่โคเรีย แบบสวยๆ
แกเราเจอร้านเดิม
ใช่แล้วเนี่ยมากินว่าเออหกเจ็ดปีที่แล้ว
คือที่เนี่ยส่วนมากเป็นอาหารทะเลหมดเลยนี่เราสั่งแค่สองอย่างฟุก
กินกันไม่หมดด้วย
ใช่นี่ก็แบบรูปปลาหมึก
เออ พิซซ่าที่ฉันใฝ่ฝัน
พาจรค่ะทุกคนเรียกว่าพาจรนะฮะ
ได้กินแล้วค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ที่จะต้องกินที่มาเกาหลีคือจับแชร์
โอ้ยหมูย่างมาแล้ว
อืมพาจรคือที่สุด ทุกคนคะกินเสร็จแล้วค่ะทุกคน
เกลี้ยง
อิ่มมากเกลี้ยงแล้วก็เอาพาจร take away ด้วย
สามหมื่น
วันนี้ก็คือเต็มอิ่มเนาะไปตลาดปลาซึ่งไม่เคยไปแล้วก็วนมาที่ฮงแดนะคะ
แล้วก็ได้ ได้พิษมาอีกหนึ่ง
ได้เออมันแพ้มาอีกโอ้โหตายห่าแล้วเดี๋ยวกลับบ้านต้องไปหาหมอเลยอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเรากลับห้องกันนะคะ ถึงห้องเปลี่ยนชุดแล้วค่ะทุกคน vlog นี้ก็ถือว่าออกห้องคุ้มเลยนะหมายถึงว่าก็เป็นแบบแทบจะเป็น one day trip แบบเต็มๆเลยค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะคะใครมีอะไรแบบอยากแนะนำการมาเกาหลีก็สามารถเมนบอกได้นะเผื่อแบบมารอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เมนบอกได้ว่าอุ้ยพี่ฟุ๊คต้องไปตรงนี้ตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นเวอร์กว่าอะไรก็ว่ามาเมนได้เลยบอกได้หมดเลยนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้มากกด subscribe ช่องนี้มากนะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งใจเพื่อนนะคะสวัสดีฟุ๊คตลาก่อนนะคะบ๊ายบาย เราจะไปไหนไปสักทีสักตาม หนาวเกินอะ